วันพุธที่ หก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ ภาพตัวอย่าง ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อ สิบสอง ถึง สิบห้า กล่าวว่า วันรุ่งขึ้น เมื่อคนเป็นอันมากที่มาในงานเทศกาลนั้น ได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม เขาก็พากันถือทางอินทผลัมออกไปต้อนรับพระองค์ ร้องว่า โฮซันนา ขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอล ทรงพระเจริญ และพระเยซูทรงพบลูกลาตัวหนึ่ง จึงทรงลานั้นเหมือนดังที่มีคำเขียนไว้ว่า ธิดาแห่งซิโยนเอ๋ย อย่ากลัวเลย จงดูกษัตริย์ของเธอทรงลูกลาเสด็จมา ข้าพเจ้าดีใจที่พระเยซูกับสาวกของพระองค์มีเช้าแห่งความชื่นชมยินดี และมีความสุขวันหนึ่งในวันนี้ก่อนสัปดาห์สุดท้ายแห่งการทนทุกข์ของพระองค์เริ่มต้นขึ้น ข้าพเจ้าคิดว่าคนกลุ่มนี้ต้องการคำหนุนใจ การเดินขบวนเข้าไปในเยรูซาเล็มอย่างปัจจุบันทันด่วนครั้งนี้ โดยมีใบอินทผลัมแทนที่จะเป็นร่มธงและทรงลาแทนที่จะเป็นม้าศึก นี่คือภาพตัวอย่างของวันที่พระเยซูจะทรงเสด็จมาในพระสิริในวาระสุดท้ายของโลก ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงเสด็จมาครอบครองชั่วนิรันดร์ โดยมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่จากประชากรทั้งสิ้นของพระเจ้า ข้าพเจ้าสงสัยว่าภาพตัวอย่างนี้ช่วยคนเหล่านี้หรือไม่ ในขณะที่เขาเดินผ่านสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยความตึงเครียด ความกลัว และความทุกข์ทุกรูปแบบ เพราะแน่นอนนี่คือจุดประสงค์ของไม้กางเขน ซึ่งเป็นชัยชนะขั้นสุดท้ายของพระเยซู โดยความทุกข์และความตายของพระองค์ พระเยซูทรงทำลายอำนาจของความชั่วที่ครอบงำเหนือเผ่าพันธุ์ทั้งสิ้นของมนุษย์ และเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ชัยชนะของพระองค์ก็เป็นชัยชนะของเรา เพราะทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะมีชีวิตชั่วนิรันดร์ในแผ่นดินของพระองค์ นั่นคือบางสิ่งที่ต้องมุ่งหวังเอาไว้ เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า ในขณะที่ข้าพระองค์เดินไปกับพระองค์ ในเทศกาลมหาพรตนี้ ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ให้จดจำ และยินดีในชัยชนะของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ด้วยเถิด อาเมน